สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมหมูป่าพาลุยครับถ้าท่านไหนสนใจก็สามารถแอดเข้าไปตามทีเด็ดเพิ่มเติมได้นะครับ เพราะนอกเหนือจากตัวในคลิปรวมไปถึงกลุ่ม วี ไอ พี ที่ผมจะมีตัวทีเด็ดวิเคราะห์พิเศษเปิดไพ่สามใบ แจกให้เน้นๆในทุกๆวันด้วย เอาละครับสำหรับฟุตบอลประจำค่ำคืนวัน จันทร์นี้นะขอไปจันทร์นี้นะฮะเราไปที่ฝึกฟุตบอลยูฟ่า Nations ลีก เอ นะฮะวันนี้มีคู่บิ๊กแมตช์ที่จะพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนั่นเองก็คือการพบกันระหว่างอังกฤษนะครับจะเปิดรังเวมบลีย์รับการมาเยือนของเยอรมันโอ้โหคู่นี้นี่แม้ว่าจะเป็นการเจอกันด้วยว่าไม่ว่าสถานการณ์ไหนในฟุตบอลยูโรฟุตบอลโลกหรือเนชั่นลีกหรือกระชับมิตรอะไรเนี่ยใส่กันไฟแลบแล้วก็เน้นกันเอาจริงเอาจังทุกเกม เลยนะครับผมวันนี้ก็ถือว่าน่าติดตามอีกนัดหนึ่งเลยนะครับอ่ะโดยเกมนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาวัดกันด้วยไพ่กันเลยนะจะได้ไม่เสียเวลาว่าจะเป็นไงบ้างเริ่มจากทางเจ้าถิ่นอังกฤษก่อนนะฮะสิงโตคำรามจับมาด้วยให้เป็นสี่ถ้วยโอ้โหเกมนี้ดังภาพเลยนะขออภัยแปดถ้วยนะครับเกมนี้เนี่ยตกที่ความพ่ายแพ้เลยนะไพ่ใบนี้บอกเลยว่าพ่ายแพ้แล้วก็มีสิทธิ์ร่วงตกรอบสูงนะครับโอ้โหวันนี้อังกฤษค่อนข้างอากาศค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆเลยทีเดียวนะครับขณะที่ทางทีมเยือนเองนะอินซิเล็กได้มาเป็นไพ่สิบไม้เท้านะครับอ่าไพ่อาจจะดูคล้ายๆกับเมื่อกี้นะครับแต่ว่าความหมายเนี่ยค่อนข้างดีกว่านะเพราะว่าไพ่ใบนี้เนี่ยต่อสู้นะครับไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากวันนี้ก็อังกฤษน่าจะมาสร้างปัญหาให้กับพวกเขาได้พอสมควรแต่พวกเขาก็ต่อสู้และดิ้นรนจนมุ่งมั่นไปสู่ความสำเร็จได้นะครับเกมนี้นะฮะโอ้โหแน่นอนเลยครับจากไพ่แล้วเนี่ยทั้งสองใบไม่ต้องคิดให้เยอะเลยนะครับผมวันนี้อยู่ข้างเยอรมันเชื่อว่าลุ้นได้ถึงชนะแน่นอนฝากไว้หนึ่งตัวจัดไปเน้นๆที่เยอรมันครับ